สวัสดีครับ กลับมาแล้ว ห่างหายกันไปอีกหลายอาทิตย์เลย หลังจากนี้ก็คือจะเริ่มกลับมาทำ เอ่อ ถี่ๆเหมือนเดิมละ เพราะว่าเอ่อช่วงที่หายไปเนี่ย มันจะหายไปเพราะว่าเรารอของ เอ่อจาก โรงกลึง แล้วก็รออะไหล่บางส่วนที่เราสั่งมาแล้วยังไม่มานะฮะ ตอนนี้อะไหล่ครบแล้ว แล้วก็น้าแจ้งมาแล้วว่า เอ่อเสื้อสูบกลับมาจากโรงกลึงแล้ว ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเสื้อสูบที่กลับมาจากโรงกลึงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เอ่อคาดว่า ไม่น่าเกินสองอาทิตย์ รถน่าจะแตะพื้นแล้วก็ออกไป run-in เพราะว่าเรามีงานใหญ่กัน เดือนหน้าก็คือเป็นงานของพี่เอกคอนเน็กชัน เดี๋ยวลงไปดูเครื่องกันว่าออกมาเป็นไงบ้าง อ่าเข้ามาอู่ปุ๊บได้เจอรถพี่ดิวเลย รถพี่ดิวเป็น gen เจ็ด Celica นะครับ คันนี้จะเด่นตรงที่เป็น เครื่อง สอง แซด แซด Supercharge Supercharge จะเป็นของ บลิด ตรงรุ่นเลย เสียงโหดมาก เราจะเจอกันตลอดฮะ ก่อน meeting ใหญ่ ผมกับพี่ดิวก็จะมา บังเอิญเจอกันที่อู่ทุกที วันนี้พี่ดิวก็เอารถมา ถ่ายน้ำมันเครื่องฮะ เหมือนนัดกันเลย แต่จริงๆไม่ได้นัด อ่า อ่า อันนี้เป็นเสื้อที่ไปทำกลับมานะครับ อ่า ดูความหนาของของตัว ตัวปลอก จริงๆอ่ะ ดูดูเส้น แต่ผมไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหม จะเห็นเส้นของ ปลอกเลย ที่เราใส่ลงไป หนามากครับ ชุดนี้รอบนี้ น่าจะเอาอยู่นะ ชุดลูกสูบนะครับกับก้านเราก็ยังใช้เป็นของเดิมอยู่นะเพราะว่า ชุดเดิมไม่ได้เสียหายอะไรจากการ ใช้ไปในรอบที่แล้ว ลูกก็ยังเป็นลูก ซี พี แปดสิบหกจุดห้า ก้านก็ยังเป็นตัวเดิมเป็นก้านคาเรโล นี่ แล้วก็รอบนี้จะมีเพิ่มเป็นประกับ อ่า เป็นประกับเมน เป็น น่าจะเป็น ซี เอ็น ซี เลยนะหนักมาก ตันๆเลย ข้อดีของประกับ เมนซิ่งเท่าที่ผมคุยกับทาง พี่เล็กสุเหร่า พี่เล็กบอกว่ามันจะ ล็อกให้ข้อเหวี่ยงนิ่งขึ้นอีก แล้วก็ทำให้การกระเพื่อมของข้อเหวี่ยงตอนรอบสูงๆน้อยลง ได้ผล ก็คือทำให้เครื่องเรา ทนขึ้น ในทางอ้อม แต่หลักๆก็คือพอม้าเริ่มสูงๆก็ควรจะเปลี่ยนครับ อ่าเห็นพี่ปอบอกปัญหาอีกอย่างตอนที่เราย้ายมาใช้เสื้อ ห้า เอส ก็คือ เอ่อมันไม่มีตัวยึดขับสี่ เพราะว่า ห้า เอส มันจะเป็นของขับสอง ก็ต้องมานั่ง สร้างกันอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันสามารถยึดกับชุดขับสี่ได้ กรรมวิธีอันนี้ผมไม่รู้นะสูตรอู่
Who else but Nicky Mods?
รอบนี้เอาของมาเพิ่มให้น้าด้วย เป็น ปลายปลายท่อไทเทเนียมเดี๋ยวนะ อ่า ตัวนี้จะเป็น จิกบูเลตสามนิ้วสอง ของเดิมเดี๋ยวเราจะปลดลง ท่อที่เอามาให้นะ อันนี้มันจะเป็น jig bullet สามนิ้วสองของเดิมที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เป็น เอ่อ เอช เค เอส Hyper สามนิ้ว ก็คือปลายท่อกับเมนกลางท่อไอเสียเนี่ย เดี๋ยวรอบนี้เราจะเดินใหม่ ก็คือขยายเพิ่มจาก สาม นิ้วไปเป็น สาม นิ้วสอง เปลี่ยนวัสดุจาก เอ่อสแตนเลสไปเป็นไทเทเนียม เพื่อให้มันเบาขึ้น แต่ใจอ่ะผม อยากลองดูว่าเสียงไทเทเนียมอ่ะมันจะเปลี่ยนไปจากสแตนเลสเยอะไหม แล้วก็ อย่างที่บอกก็คือได้ได้ผลพลอยได้คือความเบา อันนี้คืออะไรอ่ะพี่
อย่างนี้ test อย่างนี้
test หัวฉีด
อ่า
อย่างนี้ถ้ามันมีปัญหาก็คือมันก็จะฟ้องออกมาเลยใช่ไหมพี่
ใช่มันจะไม่เท่ากันนะ
อืม
ว่าอันไหนน้อยอันไหนมาก
สำคัญเลย ก่อนจูนก็ต้องมา test อย่างนี้ด้วย
ใช่
พี่ดิวบอกว่าเอารถมาถ่ายน้ำมันเครื่อง ขับมาแป๊บเดียวรถสะดุด งมเลยทีนี้คอยหรือเปล่า หัวอ่าคอยไม่ใช่อ่าคราวนี้ไปหัวฉีดเลย test หัวฉีดโชว์เลย หัวฉีดก็ไม่ใช่สรุปแล้วหัวเทียน มีคราบน้ำ ช่างถามว่าใช้ อี แปดห้า หรือเปล่าครับ ไม่เหลือฮะ อี แปดห้า มันก็เลยมีแบบพอด้วยความที่ อี แปดห้า เราจอดนานๆนะน้ำมันมันเหมือนมันกลายสภาพอะครับมันกลายเป็นแบบ มันมันมีความมันมีน้ำอยู่ในระบบด้วยอะมันก็เลยทำให้ หัวเทียนมันมีปัญหาไป นะโดนหัวเทียนไปหนึ่งชุด เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวกลับบ้านละ ทั้งหมดเท่าที่ดูก็คือทุกอย่างมาพร้อมหมดละ ก็คือเหลือรอล้างแล้วก็ประกอบ ตอนนี้เอ่อเห็นมีติดเครื่องรถแข่ง อยู่อีกตัวหนึ่งก็ประกอบเครื่องรถแข่งเสร็จก็น่าจะเป็นตัวของผมละ ก็จะมาตามดูตลอดตลอดว่า จะเป็นยังไง เพราะตอนนี้มันเหลือไม่เยอะแล้วครับ ก็มีเรื่อง ประกอบเครื่องอ่าแล้วก็มีเรื่อง เอ่อระบบจุดระเบิดที่เราจะทำเพิ่ม แล้วก็มีท่อไอเสีย คาดว่าก็จบแล้ว ต่อจากนี้ทุกๆอาทิตย์ผมก็จะพยายามมามาดูรถให้ได้ทุกอาทิตย์ที่ว่าง เพราะว่าเราต้องมาตามความคืบหน้า แล้วก็เดี๋ยวจะมี meeting ย่อยกินกาแฟ ของทาง Celica Thailand มาลุ้นกันว่ารถจะเสร็จทันไหม ผมอะลุ้นมากกว่าใครเลยตอนนี้ อยากให้เสร็จเร็วๆ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าเป็นไง อาทิตย์นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย